มาข่าวข้นไอทีวันนี้นะฮะวันนี้จะพาไปดูนะครับเขาจะไปนอกสถานที่สำหรับคุณต๊อบ
ครับ
วุฒินันท์นะฮะก็จะไปดูเรื่องของคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะขนาดจิ๋วของ Intel นะฮะซึ่งเป็นรุ่น เอ็น ยู ซี นะครับขนาดไม่ถึงไม่เกินหนึ่งกิโลแต่ว่าทำงานได้ทุกอย่างเหมือนคอมเหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะฮะก็ติดตามได้จากคุณต๊อบ วุฒินันท์
นาฮิม
อะไรของเขาเนี่ยฮะอ่าเชิญฮะ
เชิญครับ
เมื่อสักครู่นี้ นายต๊อบโทรมาบอกว่าพี่
ผมพร้อมแล้วตอนนี้
ผม ผมไปไหน <laughs> เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้นายต๊อบ วุฒินันท์ นาฮิมจะพาไปดูอะไรในข่าวข้นไอทีค่ะ
ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมได้เวลาของข่าวข้นไอทีกับต๊อบ วุฒินันท์ นาฮิมครับแหมวันนี้เสียงดังมากเลยนะครับ เพราะว่าต๊อบสัญจรออกมานอกสถานที่มาดูนวัตกรรมใหม่ๆของ Intel เอ็น ยู ซี หรือว่าคอมพิวเตอร์รูปแบบรูปทรงในอนาคตนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาแล้วเมื่อปีที่แล้วเขาเปิดตัวมารูปแบบนี้นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่องหรือว่าคอมพิวเตอร์ พี ซี ที่น้ำหนักไม่ถึง หนึ่ง กิโลเท่านั้นนะครับแถมที่สำคัญนั้นสามารถพกพาไปใช้งานที่ไหนก็ได้ และเหมาะกับธุรกิจด้วย ว่าแต่คุณสมบัติจะมีอะไรบ้างมาดูเลยนะครับ
กล่องสี่เหลี่ยมที่เห็นนี่แหละครับ เจ้าตัวนี้ถูกย่อส่วนให้เล็กเท่ากับฝ่ามือ มีขนาด สี่จุดห้า คูณ สี่จุดห้า นิ้ว ด้านในมีเมนบอร์ดเขียวๆแบบนี้ครับ ไว้เป็นสะพานเชื่อมต่อการทำงานของอะไหล่ทุกส่วน ตั้งแต่ ซี พี ยู พร้อมพัดลมระบายความร้อนที่กินไฟต่ำ มีแรม ฮาร์ดดิสก์จิ๋วๆ ก็อยู่ในนี้ครับ เมื่อมาดูสเปคคร่าวๆครับ ซี พี ยู มีตั้งแต่ระดับตระกูล Celeron ไปกระทั่ง Core ไอ ห้า จะว่าไปแล้วตัวนี้มีคุณสมบัติเหมือนกับโน้ตบุ๊ก แต่แตกต่างจากคอม พี ซี ทั่วไป ตรงที่เชื่อมต่อจอได้พร้อมกันถึง สอง จอ มีทั้งช่องเสียบประเภท เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับทีวีจอแบนที่บ้านของคุณได้ และยังมีช่องต่อพอร์ต mini display แต่ตัวนี้แม้จะเล็กขนาดนี้ครับ ก็ยังไม่ตัดช่องสำคัญไปนั่นก็คือ ยู เอส บี แถมรองรับที่ความเร็วระดับ สามจุดศูนย์ ด้วย มีให้ตั้ง สี่ ช่อง แล้วยังมีช่องเสียบหูฟัง ไมโครโฟน พร้อมเซ็นเซอร์ในตัว เจ้า เอ็น ยู ซี กล่องนี้กินไฟที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า วัตต์เท่านั้น มีฮาร์ดดิสก์นวัตกรรมล้ำหน้าชนิด mSATA ให้ความเร็วในการรับและส่งข้อมูลเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์ทั่วไป ห้าถึงสิบ เท่า พอลองกดปุ่มเปิดเครื่องปุ๊บ บูตเครื่องเข้า Windows เจ็ด หรือ Windows แปด ได้ในพริบตาเดียว คราวนี้ถามว่าเหมาะกับใครล่ะ แน่นอนครับ ใครที่ชอบใช้เครื่องเดียวต่อออกได้ถึง สอง จอเหมาะมากๆ หรือท่านอยู่คอนโด หรือในสำนักงานห้องเล็กๆ ถ้าต้องการเอาไว้ใช้เป็น Home Entertainment ก็ทำได้ ส่วนราคาเจ้ากล่องนี้เริ่มต้นตั้งแต่ เก้าพันห้าร้อย บาทไปจนถึง สองหมื่น จะเห็นว่างานนี้ Intel ได้พยายามสร้างนิยามใหม่สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เอาไว้ใช้งานทั่วไปภายในบ้าน ด้วยเครื่องมาตรฐานที่ได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีการใช้งานทุกอย่างอย่างจำเป็นที่สุด อะไรที่เกินกว่าความจำเป็นก็ทำการตัดออกไป จนได้กล่องประมวลผลเล็กเครื่องนี้ออกมา ตัวเครื่องทำงานได้รวดเร็วมาก พอกับงานที่มันควรทำได้ทั้งหมดครับ และมีการทำงานที่เงียบเชียบ ไม่มีเสียงรบกวนเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวใหญ่ๆเลย ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ
เห็นไหมนะครับ ขนาดที่เล็กลงบวกกับประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นมา สามารถที่จะเป็นตัวเลือกให้ใครหลายคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ลังเลในการตัดสินใจเลือกซื้อแน่ๆแหละครับ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับข่าวข้นไอทีพบกันได้ใหม่วันศุกร์หน้า สวัสดีครับ